ไม่นิ่งนอนใจต้นสังกัดแจงปมดราม่าชุดพีพีกฤษฎ์คล้ายแทยัง SF9 พีพีกฤษฎ์เอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของนักร้องนักแสดงชื่อดังพีพีกฤษฎ์ออกมาแถลงชี้แจงอย่างเป็นทางการหลังเกิดประเด็นดราม่าชุดที่พีพีใส่ไปออกงานอีเวนต์คล้ายกับชุดของไอดอลหนุ่มแทยังวง SF9 โดยดราม่านี้เริ่มจากดีไซเนอร์ของแบรนด์โมเมนตัมซึ่งเป็นคนทำชุดที่แทยังใส่ออกมาโพสต์รูปเปรียบเทียบชุดกับพีพีและแทยังลงอินสตาแกรม ล่าสุดทางต้นสังกัดของพีพีได้ออกแถลงการชี้แจงกรณีดังกล่าวว่า พีพีกฤษฎ์เอนเตอร์เทนเมนต์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องเครื่องแต่งกายศิลปินพีพีกฤษฎ์ในงานอีเวนท์ที่ผ่านมาที่มีดีไซน์เหมือนกับแบรนด์โมเมนตัมที่มีอยู่ก่อนแล้ว ทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้พูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายรวมถึงทีมเสื้อผ้าพยายามติดต่อทางดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ดังกล่าวเพื่อแสดงความเสียใจพร้อมกล่าวคำขอโทษ ทั้งนี้เสื้อผ้าชุดดังกล่าวเป็นเสื้อผ้าที่ทางทีมเสื้อผ้าจัดหาไว้ให้โดยตัวศิลปินพีพีกฤษฎ์และต้นสังกัดไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบรวมถึงจัดทำชุดและไม่ทราบมาก่อนว่าดีไซน์เหล่านั้นเหมือนกับของแบรนด์อื่น แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทางต้นสังกัดและทีมงานทั้งหมดรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและต้องขออภัยทางแบรนด์และดีไซเนอร์เป็นอย่างสูงโดยในอนาคตจะระมัดระวังให้มากกว่าเดิมและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก